สวัสดีค่ะ มุกนะคะ จากดีพนรัตน์1999 วันนี้มุกอยู่กับ Mercedes-Benz นะคะ 300CE หรือว่า body ของเขาเนี่ยเป็น body W124 เป็นรุ่นที่นักสะสมหลาย ๆ คนเนี่ยตามหามากนะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราแล้ว มุกคิดว่าที่หลาย ๆ คนตามหาแล้วก็นิยมที่จะเอาไปสะสมเนี่ย เพราะว่า body นี้เนี่ยมันเป็น 2 ประตูแบบนี้ทุกคน คันนี้นะคะที่ได้มา และที่สำคัญเลยพี่ดอทราคาถูกมาก
ใช่
ราคาถูกมาก ๆ แต่ว่าที่มันราคาอาจจะถูกมาก ๆ กว่าหลาย ๆ ที่เนี่ย เพราะว่าคุณลุงบอกมานะคะฝากบอกมาว่าคันนี้เนี่ยเราขายไปในสภาพนี้เลย แล้วก็ไม่ได้มีการเก็บสีหรือทำเบาะให้แต่ว่าสภาพของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวเราไปดูสภาพกันก่อนดีกว่า มาดูกันที่ด้านหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าเนี่ยในปี 1992 นะทุกคน ดูไฟหน้าของเขาไม่มีแมลงตายด้านในเลยนะคะ ไม่แตกลายงาด้วยซ้ำโครเมียมด้านหน้าเนี่ยเงาวิ้งเลยโลโก้ต่างๆของเขาเนี่ยชัดเจนนะคะ ไม่มีหักเลย แล้วก็นี่โลโก้เล็กๆของเขาตรงนี้ โครเมียมเงาวิ้งเลยทุกคน แล้วก็ให้ดู body ด้านนอกของเขานะคะ สวยแบบนี้เลย คืออันนี้เนี่ยคันนี้ที่เราได้มาไม่ได้มีการเก็บงานใด ๆ เลยนะคะ แล้วก็มาดูกันที่ล้อแม็กของเขาล้อแม็กเนี่ยได้เป็นล้อแม็กเดิมๆขอบ 15 นะคะทุกคน แต่ว่าทุกคนดูจากทรงเขานะ ถ้าคันนี้เนี่ยไปใส่ไปเปลี่ยนล้อแม็กนะทุกคน เปลี่ยนให้เป็นแบบว่าทรงสปอร์ตนิดนึง คันนี้เนี่ยสามารถเป็น Mercedes-Benz ในปี 1992 ที่มันปรับให้ดูเป็นสปอร์ตแล้วก็เข้าร่วมกับสปอร์ตปัจจุบันน่ะ จะพูดว่ายังไงดี มันไม่ได้
ร่วมสมัย
ใช่ <laughs> คือมันจะทำให้แบบคันนี้เนี่ยมันดูแบบสปอร์ตแบบร่วมสมัยได้เลยนะ
ร่วมสมัย
แล้วก็ให้ดูทรงด้านข้างของเขากันก่อน
อันนี้ที่เหมือนนี่เพราะเขาปิดประตูไม่สนิทเผื่อลูกค้าบางคนตกใจ
ใช่ เราปิดประตูไม่สนิทนะทุกคน
ใช่
แล้วก็สีด้านนอก สีเดิมๆเลยนะคะเอาจริงๆนะ ไม่ต้องไปทำมันก็ดูคลาสสิกแล้ว มันไม่ใช่ว่าสีด้านนอกไม่สวยแต่ว่าเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้ความเนียบมากกว่านี้ ก็คือเอาคันนี้ไปแล้วไปทำเพิ่มนะ
ถูกต้อง
แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านในกัน เริ่มกันที่แผงประตูก่อนเลยนะคะ ประตูของเขานะคะ ทุกคนตำหนิจากที่เห็นเลยดีกว่า แทบไม่มีตำหนิเลย แต่ว่ามันจะมีริ้วรอยตรงที่มันเป็นพลาสติกตรงนี้นิดเดียวนะ แล้วก็ปุ่มต่างๆ อันนี้คือปุ่มปรับเบาะไฟฟ้า แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะ เดี๋ยวพี่ดอสมาให้เขาดูตรงเบาะนิดหนึ่ง มุกจะปรับให้ดูนะคะ
ใช่ โอ้ยโทษโทษ อันนี้ของจริงเดี๋ยวจะบอกว่าพี่คิดอะไรอยู่
ดูตรงเบาะนะทุกคน มันสามารถปรับได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีติดขัดอะไรเลย นี่ เห็นไหม
แล้วมันลดปีเท่าไหร่แล้วเนาะ แต่ระบบไฟฟ้ายังใช้ได้
1992 ใช่คือ
คือถ้าใครเรียนวิศวะมาก็ต้องรู้ว่าบางครั้งอะไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตใช่ไหม
ใช่ คือมันต้องมีการ
คือเราไม่ต้องพูดอะคุณควรรู้อะใช่ป่ะล่ะมุก
คือบางทีเนี่ยมันอาจจะมี เสื่อมอายุตามไม่ใช่เสื่อมสภาพตามอายุของเขา
เออ
แต่ว่าคันนี้เนี่ย
ใช่
เอาจริงๆ คือระบบภายในของเขานะคะ ไม่มีเสื่อมเลย
อืม
สิ่งที่มันอาจจะดูเก่าไปบ้างก็อาจจะมีอย่างเช่นเบาะแต่ต้องบอกว่าเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะเดิมๆของเขา แต่ว่ามีการเย็บใหม่นิดหน่อย
เย็บใหม่ใช่
ใช่ มีการเย็บใหม่แต่ว่าตัวเบาะเนี่ยเป็นหนังเดิมๆของเขาเลยนะ ให้ทุกคนดูก่อนดีกว่า
อ่า
ให้ดูตัวเบาะของเขา
คือที่พี่ชอบคือระบบไฟฟ้านะพอมันหลายปีแล้วแต่ยังใช้ได้อยู่แล้วคุณอ่ะ ก็ควรจะปลื้มกับมันด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็นี่ให้ดูโซนตรงนี้นิดนึงนะคะ โซนด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ต่างๆ หรือว่าตรงนี้ อันนี้จะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้าและที่สำคัญ โอ้โห อันนี้มันคือ option ที่แบบว่าถือว่าหรูหรามากในปีนั้นนะพี่ดอส
อืมจริง
ปรับกระจกไฟฟ้าแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยแอร์แบ็กอยู่ครบทุกจุดนะ
ถูกต้อง แอร์แบ็กเนาะ
แล้วก็ ใช่
ไม่ใช่อะไรนะที่เมื่อเช้าลุงบอกอะไรนะ
จำไม่ได้นะมันจะอยู่ในห้องเครื่อง
เออแต่มีคนพูดว่ามันมีสองอันทั้งที่อ๋อ ABS
ใช่ ใช่ใช่
ABS มีอันเดียวนะครับไม่ได้มีสองอัน
เราอาจจะใส่เพิ่มเข้าไปเป็น3นะ
ใช่ไหม ใช่
แล้วก็นี่ทุกคนดูพวงมาลัย พวงมาลัยไม่มีตำหนิเลยนะคะ จากที่เห็นด้านในอ่ะคือมันสภาพดีเลย แต่คุณลุงอ่ะห่วงแค่อย่างเดียวก็คือลูกค้าอาจ จะคิดว่ามันโทรมเกินไปอ่ะ พี่ดอทเข้าใจใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าให้พูดจริงคือปี 1992 สภาพขนาดนี้แล้วมันไม่ใช่สภาพที่เราทำมาแล้วนะ อันนี้คือสภาพเดิมๆที่ไม่ได้ถูกทำ
ใช่
มุกถือว่ามันใหม่มากนะ
ไม่ดีกับรถคลาสสิกที่หายากแบบเนี้ย
ใช่ แล้วก็ภายในต่างๆอ่ะ เนี่ย คือไม่รู้จะพูดยังไงให้แบบ ให้เขาเห็นภาพว่าแบบมันดีจริงๆ มันใหม่จริงๆนะ
อืม
กระจกต่างๆ
มุกพิเศษมากดูข้างบนไฟ คือถ้าเราเสียบไปเนี่ยเสียบที่รัดเข็มขัดไปใช่ไหม
ค่ะ
ไฟจะดับอันนั้นเป็นยุคโบราณเลยพี่ก็ไม่ทัน
มันก็เหมือนระบบสมัยนี้ไงที่เราแบบไม่คาดเข็มขัดใช่ไหมมันจะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะ
ใช่ มันร้อง มัน
ไฟท้ายสวยมากนะคะ
เฮ้ยแดดสวย เดี๋ยวต้องมาดูในคลิปแดดสวยมากตอนเนี้ย
มันกระทบกับสีรถพอดีใช่ไหม
ใช่แล้วสวยมากเราบรรเลงได้เลย
ไฟท้ายสวยมาก คือมันจะพูดยังไงดีคือ 1992 ไม่แตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน ไม่แตกลายงา คือถ้าเป็นอย่างอ่ะพี่ดอสช่วยแพนไปทางนี้นิดนึง ถ้าอย่างเป็นรถใหม่ๆอ่ะ เวลาเราพูดว่าไฟไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน ไม่แตกลายงาอย่างเงี้ย เรายังรู้สึกว่าก็มันสมเหตุสมผลเพราะว่าเขาเป็นรถปีใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แต่ว่าพอมันมาเป็นคันนี้อ่ะ ปี 1992
ใช่
สภาพไฟแบบเนี้ยเจ้าของท่านเก่าเขาต้องดูแลมายังไงถูกต้องไหม
แล้วมันไม่ได้มีขายทุกเต็นท์ไม่ได้มีขายแบบหน้าบ้าน
อ่า อืม
มีขายแล้วก็ไม่ได้แบบว่าคุณอยากได้แล้วขอซื้อได้เลยบางคนเขาไม่ให้นะเพราะเขาถือว่าเฮ้ยกูไม่ได้ลำบากอะไรนะ
อืม อ่า
แต่มุกรู้เหตุผลที่คนขายยกชุดคันนี้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
เพราะว่าเราขับไม่ไหวแล้วลูกๆหลานๆไม่เอา
เขาอายุเยอะแล้ว
ใช่แล้วเขาอยากจะแบ่งเงินอ่ะที่ขายรถอ่ะให้ลูกๆเขา
อ่า แล้วก็นี่ มีกล้องด้านหลังด้วยนะคะทุกคน โครเมียมเงาวิ้งนะ โลโก้ของเขา สันต่างๆ รอบรถอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ชัดเจนมากนะคะ คันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นรถเก็บสะสมของเขา แล้วก็ขายให้เรายกชุดก็คือมาหลายคันเนาะพี่ดอส
ถูกต้อง
ใช่ เพราะว่าเขาขับไม่ไหวแล้ว แล้วก็อาจจะเพราะลูกๆหลานๆเขาคือไม่ได้ชอบหรือเปล่า อาจจะไม่ได้เล่นรถแบบนี้
ไม่ต้องห่วง
ให้ดูด้านใน เริ่มกันที่ด้านบนนี้ก่อนเลย เดิมๆทุกคนด้านบนตรงนี้นะคะ มันเป็น ผ้ากำมะหยี่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไม่มีขาดเลย ไฟฉุกเฉินไม่มีแตกหักเลยนะคะ แล้วก็ด้านในสะอาดมากกว้างมาก ไฟด้านในยังติดอยู่เลย แล้วก็เป็นไฟเดิมๆของเขาเลยนะคะ นี่
แล้วตรงนี้สะอาดนะ
สะอาดมาก
ต้อง ไม่ต้องชมเชยพี่หนุ่ยนะเพราะว่าสะอาดมาอยู่แล้วพี่หนุ่ยไม่ทำอะไรเลย
คือ มาด้านล่างทุกคนเห็นไหม ยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบเลย แล้วก็ดูโอ้โหริ้วรอยของเขามันคือริ้วรอยจากโรงงาน แบบที่ไม่ได้ทำคือคันนี้มันไม่ได้ทำอะไรมาเลยอะเราจะพูดยังไงให้คนเขาเชื่อดีพี่ดอส
ก็ต้องเข้ามาดู
อาจจะต้องเข้ามาดูนะคะ ทุกคน แล้วก็สีของเขาอย่างที่มุกบอกถ้าไม่ซีเรียสอะ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะสี
ไม่ต้องอันนี้สีไม่ต้องแล้ว
มุกรู้สึกว่ามันเดิมๆแต่ว่าคุณลุงก็ฝากบอกมาว่านั่นแหละอย่างที่มุกบอกว่าลูกค้าหลายๆท่านอาจจะ รู้สึกว่ามันโทรมหรือเปล่าก็เอาไปเก็บงานเพิ่มด้านในด้านนอกเดี๋ยวมาดูเบาะด้านนี้นะคะ เริ่มกันที่แผงประตูก่อน ลายไม้ชัดเจนมากโครเมียมตรงด้ามจับตรงนี้เงาวิ้งเลยทุกคน นี่ ซอกต่างๆของเขาไม่มีฝุ่นเลยนะคะแล้วก็ด้านนี้เหมือนกันมันเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นกันทุกคน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ จะได้เห็นชัดเจนขึ้น <laughs> ไม่ได้
ไม่เป็นไร
โอเค
พี่ตัดเอง
ให้ดูด้านในเริ่มจากคอนโซลหน้าจากทางฝั่งนี้ก่อนเลย ช่องแอร์ต่างๆไม่มีแตกหักเลยทั้ง4ช่องนะคะแล้วก็ ไม่มีริ้วรอยกาวไม่มีรอยแปะพระพุทธรูปหรือว่าแปะน้ำหอมมาเลย แล้วก็นี่ สวยมากตัวเบาะให้ดูตัวเบาะ เบาะหนังเดิมๆ แล้วก็เบาะด้านหลังอะ สวยมากแล้วก็ไปดูที่เบาะแถวหลังของเขานะคะ ตัวเบาะหนังเนี่ยตะเข็บด้ายไม่มีหลุดลุ่ยเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะแล้วก็ด้านในมันได้ออกเป็นโทนสีเทาๆครีมๆแบบนี้เลยนะคะ คือไม่ใช่สีเก่านะทุกคนอย่าเข้าใจผิดมันไม่ใช่แบบโอ๊ยเบาะหนังสีเก่ามันเลยออกเป็นสีนี้จริงๆแล้วคือมันเป็นโทนของเขานะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับไอ้กล่องปฐมพยาบาลพี่ดอสเห็นไหม
นี่ อยู่ข้างในสุดนั่นอะ
ใช่
ตรงนั้นอะ
อันนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นกล่องปฐมพยาบาลนะ แล้วก็นี่มาดูตรงนี้ก่อนโหห้ามลืมเด็ดขาดเลยเนี่ย ให้ดูซอก ต่างๆของเขา ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตหรือว่า รอยเม็ดอาร์คหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องเครื่องของเขากัน นะ ฝาห้องเครื่องของเขานะคะเปิดมาเป็นสปริงแบบนี้เลย เป็นสปริง แล้วก็มาดูห้องเครื่องความพิเศษของคันนี้เลยคืออะไรรู้ไหมพี่ดอสที่มุกรู้สึกว่ามันพิเศษมากก็คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไม่ได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นเครื่อง J เลย
แล้ว6สูบด้วยนะมุก6สูบด้วยนะครับ
6 สูบด้วยนะคะทุกคนแล้วก็นี่ ให้ดูร่องรอยต่างๆของเขามันไม่ได้ใหม่หรอกมันไม่มีทางห้องเครื่องเปิดมาแล้วใหม่แน่นอนในปีนี้นะแต่ให้ดูความเดิมๆของเขาแล้วก็รอยต่างๆที่มันแบบมันสามารถการันตีได้ว่าคันนี้มันไม่ได้ถูกชนมานะ
ครับ
นี่ เม็ดต่างๆ
แล้วก็พยายามตรงนี้เนาะที่พี่พยายามให้ทุกคนดูนะมุก
ค่ะ
แต่ทุกคนไม่ค่อยดูกันทุกคนจะไปดูแต่อะไรง่ายๆซึ่งแม่งไม่ควร อย่างเงี้ย
แล้วก็อันนี้เป็นแผ่นเพจของเขา เห็นได้ชัดมากเลยนะ
แผ่นเพจใช่เลย
โอเคมุกก็ให้ดูจบแล้วนะคะทั้งภายนอกภายในเดี๋ยวมุกจะมาสรุปให้ฟังก็คือคันนี้เนี่ยเป็น Mercedes-Benz นะคะ 300CE Body W124 เป็นรุ่นที่ คนที่เขานิยมเก็บสะสมรถคลาสสิกเนี่ยค่อนข้างตามหากันด้วยความที่เขาเป็นทรง2ประตูแบบนี้นะทุกคนแล้วก็คันนี้ได้เดิมๆหมดเลยทั้งภายนอกภายในขนาดสียังไม่ถูกทำมาเลยนะคะแล้วก็ตัวเบาะก็ยังเป็นเบาะเดิมๆคันนี้ราคาถูกมาก ราคาอยู่ที่ 57,000 บาทนะคะ แต่ว่ามุกแล้วก็พี่ๆเนี่ยได้ไปเช็คราคาจากที่อื่น ก็คือแอบแอบส่องมานะ ที่อื่นเขาก็จะราคา 7-8 แสนก็มีบางที่ก็ 9 แสนเพราะว่า ราคานั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเก็บงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในปีเท่า ๆกันเนี่ยแหละเขาอาจจะเก็บงานสีหรือว่าด้านในคือไปทำมาให้มันดูใหม่แล้วนะทุกคน แต่ว่าคันนี้เนี่ยคุณลุงบอกว่าคุณลุงขายในสภาพนี้เลยนะคะ แต่ว่า สามารถใช้งานได้ขับได้ปกตินะคะ ห้องเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีปกติเลยทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะ ที่ขายไปในสภาพนี้เลยเพราะว่าการที่จะเอาไปทำสีอีก หรือว่าไปทำภายในอีกเนี่ยรถประเภทเนี้ยค่อนข้างใช้เวลานาน แล้วตอนนี้คือรถเราเข้ามาเยอะมากก็เลยไม่มีเวลานะคะ ก็เลยต้องการที่จะขายในสภาพนี้แล้วก็ราคาแค่ 300,000กว่าบาทเท่านั้นนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเรามีMercedes-Benz นะคะ W123 ใช่ไหมพี่ดอสคันสีน้ำตาลคันนั้นสวยมาก คุณลุงบอกว่าถ้าซื้อ 2 คันนี้คู่กันอะราคาอยู่แค่ 500,000กว่าบาท แต่ว่าตอนนี้รถ อีกคันไม่อยู่นะคะ ก็เลยให้ดูไม่ได้ แต่ว่าถ้าใครแบบสนใจอยากจะทักมา อยากได้ในราคาพิเศษเอาไปแบบ 2 คันคู่กันเท่ๆเลยเนี่ย ก็ทักมาได้ที่ @dd34 นะคะ อย่าลืมเติม @ ด้วย หรือว่าจะมาดูมาทดลองขับ อาจจะไม่เชื่อที่มุกพูดไปว่าแบบ มันสามารถขับได้ปกติมาลองขับได้เลยนะคะ ที่รามคำแหง 164 เต็นท์เราเนี่ยอยู่ติดริมถนนใหญ่เลย จะอยู่กึ่งกลางระหว่างปั๊มพีทีแล้วก็ปั๊มบางจากนะคะ สามารถหาได้ง่าย ๆเลย ทุกคนอาจจะไม่ต้องเชื่อมุกก็ได้นะ ก็มาลองขับดูสำหรับวันนี้มุกก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ